สวัสดีครับ FC สวัสดีครับมื้อนี้บ่าวแอมเราทงได้เดินทางมาติดตามตัวเลขกับป้าพรครับป้าพรฝันแม่นเนาะครับ FC มาแต่กรุงเทพแล้วครับ FC ฝันเห็นเจ้าที่เจ้าทางครับเจ้าแม่ค้ำผงครับมาเขียนเลขใส่กล่องเข่าครับ FC 3ตัวจะจะแดงจึงคืงครับสิเป็นตัวไหนเนาะครับเนาะมาติดตามตัวเลขกับป้าพรกันครับ สวัสดีครับป้าพรครับสวัสดีคร
ค่ะสวัสดี
สวัสดี
ับ
ค่ะ
ค่ะป้าพรสวัสดีค่ะ
ครับผมมาติดตามป้าพรเนาะครับเนาะเว้าสู่ฟังนะครับ
เออ บ่ได้เห็นกันหลาย ไปกรุงเทพฮอดแต่มา
โอ้ครับผมไปกรุงเทพเนาะครับเนาะ
<laughs> หลานปิดเทอมเลย
ค่ะ
ครับ
ไปเล่น
ครับ
เออ กลับมาแต่กรุงเทพมานอนฝัน
ครับ
มัน มาแต่เมื่อวานเมื่อก่อนนี่เนาะ
โอ
มานอน้ฝัน
ครับครับครับ
มานอนฝัน สงสัยแม่คำผงเลายังสิคิดฮอดข้อยอยู่นะ ข้อยบ่ได้อยู่โดนหลายมื้อ
อืม แม่คำผงเจ้าที่เจ้าทางครับผม
ศาลเออศาล สาวชุดแดงนั่นนะ
ศาลเจ้าแม่คำผง
ครับครับ
ศาลเจ้าแม่คำผงนั่นนะ
ครับผม
มาหาข้อย
ครับ
เออ มาหาข้อยว่าไปไสมาบ่เห็นจักเที่ยว่าซั้น มายามใดก็บ่เห็นว่า
ครับ
ฮ้วย ไปกรุงเทพแหล้วบ่ได้บอกได้กล่าวกันว่าซั้น
ครับ
อั่น บาดนี้ ไปบาดนี้บอกแหน่เด้อว่าซั้น
ครับ
เพิ่นว่า ฮ้วย ก็บ่ได้บอกอีหลีนั่นแหล้ว ก็ว่าแม่นเป็น มาหาก็ว่าแม่นสิแล้วไปเลยเลยจั่งซี้นะ ก็บ่ได้คักปานใด ก็แต่ก็กลับมาคิดแล้วล่ะว่าสงสัยเพิ่นสินำเราตลอด
ครับ อ๋อครับครับครับผม
ค่ะ
เพิ่นก็เลยว่า อั่น มามื้อนี้บ่เห็นกันโดนบ่มีแนวให้ดอก
ครับ
บ่มีแนวให้บ่มีแนวมาฝากดอกว่าซั้น
ครับ
ให้อยู่ดีมีแรงเด้อ ให้มีความสุขว่าซั้นกับครอบครัวว่าซั้น
อืออืมครับ
อืม
แล้วเพิ่นก็เลยว่า อั่น เพิ่นเลยเขียนเลขให้ ขอเพิ่นนั่นล่ะ ฮ้วย เอาแต่ความสุขนี่บ่มีแนวมาฝากแหน่บ่ว่าซั้น
ครับ
เพิ่นก็เลยเขียนเลขให้ เพิ่นเขียนใส่กล่องข้าวเปิดขึ้นเบิ่งแล้วเป็นเลข อั่น 965
965เขีย
965
เขียนในฝากล่องข้าวเลย
เออ เขียนไปเปิดเบิ่งกล่องข้าวนะ เพิ่นยื่นกล่องข้าวให้นะ
อืม ครับ
กล่องข้าวคือจั่งกล่องข้าวซื้อมาใหม่นี่ล่ะ
ครับ
ก็คิดอยู่ดอกก็ซื้อกล่องข้าวมาอีหลีแต่ว่าบ่ทันได้ใช้
ครับซื้อมาเท่าไรล่ะครับกล่องข้าว
โอ๊ย กล่องข้าวนั่นซื้อมาจักบาทบุพู้นยังห้อยอยู่พู้นบ่ทันได้ใช้เลย
<chuckles> โอ้ครับครับ
เออ
ค่ะ
เปิ
965
ดกล่องข้าวเบิ่งนะก็เลยเห็น
ครับ ครับ
อั่น ตัวเลขเพิ่นเออเป็นตัวสีแดงเลยเด้อ 965
เห็นเป็นโตสีหยังคะ โตสีแดง
เพิ่นก็ให้เท่านี้เดะ
965
เท่านี้แล้วเพิ่นก็ย่างหันหลังหนีเลย
อืม
อืม
ก็ได้แต่เหลียวนำเลา เลาก็ย่าง เลาคนผู้งามเนาะผมยาว
ครับ
ค่ะ
สลวย
ครับ
ก็แนมเลาจนสุดพู้นล่ะ
อืมครับ อันนี้เพิ่นอยากได้ศาลพระภูมิเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นนี่แต่คลิปเพิ่น
ค่ะ
ที่เคย
คลิปแรกๆอะนะ
ค่ะ
ที่เคยฝันน่ะนะ
ค่ะ
ครับ
ฝัน แต่เราก็บ่รู้ดอกว่าศาลเจ้าแม่คำผงอยู่ไส แต่ว่าในความคิดในความฝันว่าเราเคยสัมผัสกับตัวนี้นั่นนะ
อืม
ครับ
ค่ะ
ว่าเคยได้ไปศาลเจ้าแม่คำผงหั้นนะ
ครับโอ้
เออ แต่ก็เคยเห็นนะ เคยเห็นโตเพิ่นก็ผู้เก่านี่แหละ เพิ่นก็ใส่ชุดแดงอันเก่านี่ล่ะ
ครับ ครับ
ใส่ชุดแดงอันเก่า ก็เพิ่นอวยหลังไปก็เหลียวนำเพิ่นจนว่าสุด สุดแสงหูแสงตาพู้นเดะ
ครับ
ออนซอนเพิ่นนะ
ค่ะ
ครับ
เพิ่นก็ให้เท่านี้ล่ะเลขให้ตัวเดียวนี่ล่ะ
อืมครับ
เพิ่นก็เขียนให้
ๆ3 ตัว
ก็ลองติดตามกันเบิ่งบ่ได้พ้อกันโดน
ครับ
<laughs> 3 เดือนไปกรุงเทพ <laughs>
<chuckles> ไปเที่ยวกรุงเทพมาครับผม FC นี่แหละครับตัดเลนเนาะครับเนาะ
เพิ่นเขียนให้เพิ่นได้เว้าหยังอยู่บ่คะ
บ่ได้เพิ่นคือความขอเพิ่นนะค่ะ ขอเพิ่นว่า
อ๋อ
อั่น เพิ่นก็ว่าให้อยู่ดีมีแรงเด้อบ่ได้เห็นกันโดน ให้ครอบครัวมีความสุขความเจริญ
อืมๆๆ ครับ
ยายก็เลยว่าโอ๊ยให้แต่ความสุขความเจริญน่ะบ่มีแนวของดีดีมาฝากแหน่บ่เพิ่นก็เลยยื่นกองข้าวให้
อืม ครับ
ก็เลยเปิดเบิ่งนั่นน่ะ
อืม ค่ะ
ครับ
ก็เลยเห็นเป็นตัวเลขนี่นะอยู่ก้นกองข้าวนั่นน่ะก้นเราเปิดคือจั่งข้าวนั่นน่ะ
ต้นกระติบ ครับเออครับๆๆๆ
ค่ะ
ก็เลยบ่บอกผู้ใดหรอกก็เลยปิดไว้ว่าสิท่าซื้อเอาผู้เดียวนั่นนะ
ครับ
ค่ะ
<chuckles>
<chuckles>
โอ้ดีหลายเนาะครับ
บ่เว้าสู่ไผฟัง
FC มีโชคแล้วงวดนี้
ค่ะ
เออบ่เว้าสู่ไผฟังอับไว้สิซื้อเอาผู้เดียวคิดว่า <laughs>
ค่ะ
สองตัวล่ะครับเพิ่นบอกบ่ครับ
เพิ่นบ่ได้ให้เลยจ้ะ
อืม
เพิ่นให้แค่สามตัว
เออเพิ่น
อ้าวจั่งได้หลาย
ให้ตัวเดียวนี่ล่ะ
ตัดเอาเนาะค่ะเนาะ
เขียนเห็นตัวเดียวนี่ล่ะ
ครับ
ตัดหน้าตัดหลัง
ครับ
เออ
เล่น96 95
แนวเราก็บ่ได้เว้ากับเพิ่นเราก็มีแต่ขอว่าบ่ให้ของดีแหน่บ่นั่นน่ะ
อืม ครับ
ค่ะ
หรือเพิ่นก็สิเตรียมให้เราก่อนก็บ่จักเพิ่นแต่ว่าเพิ่นมาเพิ่นก็มาอวยพรเราว่าให้เราอยู่ดีมีแรงมาแต่กรุงเทพ
ครับ ครับ แม่นๆครับ
ครอบครัวมีสุขมีความสุขความเจริญเพิ่นก็ว่า
ครับ
ค่ะ
เพิ่นให้แล้วเพิ่นก็หันหลังไปเลย
ครับ
ป้าพรก็ตื่นขึ้นมาคือกันก็มานอนคิดพิจารณาคือกัน
อืมครับผม965ครับ
เออว่าสิลอยซื้อเอาผู้เดียวเดะบัดนี้
ครับ
ค่ะ
<laughs>
<chuckles>
นี่แหละครับป้าพรเพิ่นมาแบ่งปันมาพอดีมาเจอป้าพรมาแต่กรุงเทพ
ค่ะ
เออ
พอดีเนาะครับเนาะ
มาแต่กรุงเทพ
ครับขอให้มีโชคใหญ่ครับ
เอาหลานมาเปิดเทอมติ
ครับมีหยังเพิ่มเติมอีกครับป้าพร
บ่มีเลยแต่ก็เพิ่นก็ให้ส่ำนี้แล้วก็ลองเบิ่งเนาะลองเบิ่ง
ครับครับ
แนวทางดีดีห่าเที่ยร่ำรวยกัน
ครับ
ก็บ่แน่นอนเดะเนาะผู้เพิ่นถูกรางวัลที่หนึ่งก็มีอยู่เดะ
อุ๊ย ครับ ครับ
ก็ลองเบิ่งห่าเที่ยถูกลอตเตอรี่ซื้อลอตเตอรี่กัน
ครับครับขอบคุณครับป้าพรครับ
จ้า
ขอบคุณ
สวัสดีครับผม
จ้า
ค่ะป้าพรขอบคุณค่ะ
ครับแคปหน้าจอไว้เด้อครับ FC 965ครับงวดวันที่1มิถุนายนพศ2568ครับ FC มื้อนี้บ่าวแอมเราทง15ไปเบิ่งของดีครับมีของดีมาฝาก FC ครับไปรับชมกันครับ บ่าวแอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับเดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชมเป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับค้าขายไผขายของบ่ดีลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่านเอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชมเอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทองซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่าวิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะอู้ดีคักครับท่านผู้ชมไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
อันนี้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้ เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็น9ครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับ ลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอช้าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุ ให้ถืกเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถืกเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ